ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝัน ฝันเห็นดอกกุหลาบสีแดง ฝันเห็นดอกกุหลาบสีแดงงอกขึ้นบนใบหน้า แปลว่าอะไร ฝันเห็นดอกกุหลาบสีแดง งอกขึ้นบนใบหน้า หากท่านยังเป็นหนุ่มโสด สาวโสด ช่วงนี้ท่านเสน่ห์แรงมากค่ะ ช่วงนี้คุณน่ะเสน่ห์แรงมาก มีคนมาแอบรักแอบชอบ มีคนมาสนใจในตัวคุณเนี่ยเยอะเลย มีดวงอาจจะได้แฟนเป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และคนต่างชาติ ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมาก มีคนมาแอบรักแอบชอบคุณเยอะ ฝันเห็นดอกกุหลาบงอกขึ้นบนใบหน้า ท่านจะมีชื่อเสียงว่า หน้าเด็ก หน้าตาเด็กกว่าอายุจริง สวยและรวยมาก ช่วงนี้คุณน่ะจะมีสติปัญญาในการทำงาน ช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียง แต่สิ่งที่จะต้องระวังนะ คุณจะถูกแฟนเก่า เพื่อนเก่า นินทาว่าร้าย ท่านกำลังจะถูกแฟนเก่าเพื่อนเก่า นินทาว่าร้ายในเรื่องการเงิน คุณจะมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ถ้าหากคุณเป็นดารา อินฟลูเอนเซอร์ เป็นนางแบบ จะมีชื่อเสียง ท่านจะมีชื่อเสียงทางด้าน ความสวยงาม มีคนอายุน้อยกว่า มีคนอายุน้อยกว่า จ้องหาเรื่องอิจฉา ท่านจะมีศัตรูเป็นคนอายุมากกว่า สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายค่ะ